ครับ ข่าวของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ Unemployment Claim นะครับ แล้วก็ Prelim GDP นะครับ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้เนี่ย ตัวเลขที่เขาคาดการณ์ออกมานะครับ ก็คาดการณ์มาว่าคงที่นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อดอลลาร์นะครับอาจจะส่งผลดีต่อดอลลาร์นะ อาจจะส่งผลดีต่อดอลลาร์นะครับ ก็จะทำให้ทองเนี่ยวิ่งลงได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ทองของเรานะวิ่งลงมาอยู่นะครับ วิ่งลงก่อนข่าวอีกนะครับ มาไม่ทันนะมาไม่ทัน ตอนแรกจะเข้าช่วงประมาณสัก 6:50แต่เดี๋ยวทุกคนหาว่าไม่ตรงเวลา <laughs> ตอนนี้ของเราก็จะเป็น sell นะครับ sell XAUUSD นะครับ SL ที่ไม้แรกนะครับ ไม้แรกที่ผมเข้าเนี่ยก็คือไม้ปัจจุบันเนี่ยผม SL ที่ 2522.33 นะครับ แล้วก็ TP ที่ 2515.21 อันนี้จะเป็นไม้แรก โอเค ถ้าสมมุติราคาวิ่งเลยขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสทะลุ all time high ได้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่ามันหยุดแถวนี้นะครับ ก็อาจจะได้ sell อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามให้ทันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามให้ทันนะครับ ตอนนี้194นะครับผมปิดเลยนะครับแท่งนี้ โอเค แล้วก็ pending นะครับ pending เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบทิ้งออกนะครับ pending ผมขออนุญาตลบทิ้งออก เดี๋ยวเราดูช่วงข่าวนะครับ ถ้าช่วงข่าวถ้าประมาณสัก 10 นาทีเนี้ยมีย่อขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ sell เพิ่มนะ10 นาทีเนี้ยมีย่อเข้ามาอีกผมจะ sell เพิ่มนะครับ ตอนนี้คือเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับก่อนข่าวของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงข่าวจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้มีการย่อขึ้นมานะครับ sell เพิ่มไปตรงนี้นะครับ SL ด้านบนนี้ประมาณ140กว่าจุดนะครับ <coughs> SL ผมวางไว้ที่ 2517.3.3 นะฮะ 2517.3 17.3 นะครับ โอเค แล้วก็ไม้นี้นะครับ ไม้นี้ผมขอ TP ที่ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ TP ที่ 2515 ได้ไหม เอาใกล้ไปนะ ไม่ได้นะครับ ใกล้ไปใกล้ไป 2514.5 เอ้าได้อยู่นะครับ โอเค 5 นาทีนะครับ เตรียมวัดเลยนะครับ เตรียมวัดเลย โดดออกก่อนโดดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโดดด้วยเหมือนกันนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อ้าว ทันกันไหม ทันกันไหมครับ ใครทันนะ TP แล้วครับ โอเค เยี่ยมยอดนะครับ ปรบมือให้ตัวเอง TP เยี่ยมยอดนะครับ TP เยี่ยมยอดนะครับ TP เยี่ยมยอด เริ่มถ่ายออกมานะช่วงข่าว โอเค ตอนนี้ข่าวออกแล้ว ดีดขึ้นมาจริงด้วยนะครับ ดีดขึ้นมาจริงด้วย มาถึงโซนไหม ไม่ถึงนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก ถ้า pending ก็ไม่น่าจะถึงเหมือนกันนะ แต่ก็ลงอยู่ดีนะครับ เป็นไงฮะ เป๊ะไหม ถ้าใครคิดว่าเป๊ะนะครับ พิมพ์ 888 มาให้หน่อย ใครคิดว่าเป๊ะ พิมพ์ 888 มาให้หน่อยนะครับ เมื่อกี้มันปิ๊บอะไร อ๋อ ชน TP 2นะครับ ใครคิดว่าเป๊ะ พิมพ์ 888 มาให้หน่อยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เปิดแปด เปิดแปด เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมนะครับ โอเค เนี่ย ลงอีกแน่นอนนะครับ ลงอีกแน่นอน